กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ มาดูเรื่องของการเพิ่มสิทธิสิทธิประโยชน์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ซึ่งเขามีการจัดรถรับส่งผู้ป่วยถึงบ้านค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับผู้ป่วยผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ทุพพลภาพหรือว่าผู้พิการทั้งหลายค่ะโดยคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.หรือกองทุน สามสิบ บาทรักษาทุกที่เขาได้มีการอนุมัติหลักเกณฑ์ในการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมการจัดบริการพาหนะรับส่งผู้ทุพพลภาพเพื่อเข้ารับบริการสาธารณสุขได้สะดวกมากยิ่งขึ้นก็คือเมื่อไหร่ท่านจะไปหาหมอก็ส่งรถมารับกันที่บ้านค่ะหาหมอเสร็จก็มีรถส่งกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยเลยว่าอย่างนั้นนะคะโดยกระทรวงสาธารณสุขค่ะจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดให้มีพาหนะรับส่งแก่บุคคลดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งก็คือคนพิการ สอง ผู้สูงอายุบุคคลที่อายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปที่มีความจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือไม่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้แล้วก็สามค่ะผู้ป่วยที่มีความยากลำบากในการเดินทางไปรับบริการสาธารณสุขด้วยตัวเองค่ะซึ่งขณะนี้ก็ได้นำร่องไปแล้วในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็จะมีการขยายไปในส่วนภูมิภาคต่อไปเร็วๆนี้นะคะ